สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้นุชจะพาทำข้าวทอด ข้าวทอดทำเอยำแหนมคุกไปซื้อแหนมมาแล้วแล้วกี่ไปทำแหนมได้ขี้ขาน นุชตำพริกเอง เพราะว่าตำเองมันจะเผ็ด แล้วก็ นุชก็ใส่ไข่ไปได้แล้วใส่ไข่ไปแล้วก็ ขยำ ขยำขยี้ <laughs> ขยำให้มันเข้ากัน เพราะว่านุชว่าตำพริกแกงเองมันจะหอมเนาะพี่น้อง ไม่มีมะพร้าวไม่ได้ไม่ไม่ใส่มะพร้าว มีแต่มะพร้าวแห้งกับเลือดไม่ได้ไปซื้อขี้ข้านเลย ตำเองมันจะหอมกว่า แล้วมันจะ น่ากินดี ล้างมือแป๊บ เสร็จแล้ว แค่นี้แหละพยายามให้มันเข้ากันตั้งหน่อยนึง <coughs> ใส่เครื่องปรุงพี่น้อง มีชูรสมี น้ำตาลช้อนนึงน้ำตาลช้อนชา แล้วก็ใส่ซอส ใส่ซอสใส่น้ำมันหอย แล้วก็มาขยำให้มันเข้ากัน ถ้ามีมะพร้าวขูดมะพร้าวฝอยได้ดี แต่ว่าอ่ะหกเบิดแหละ แต่ว่านุชมันได้ไปซื้อ ตัวก็กินได้นะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องใส่แต่ได้เองก็ใส่แต่ทำทำทำตามเท่าที่เองมี ใส่ถุงมือขยำเพื่อความปลอดภัย ถุงมือก็ร้อย เอาของพี่สาวมา เหลือจากเอาไปเก็บเห็ด สีสัน น่ากินน่ากิน แล้วก็ตั้งน้ำมันไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาคลุกก็แป้งโกกิปั้นเป็นลูกๆก้อนๆ แล้วนกก็จะใส่ ใบมะกรูด ถ้าไม่ยากดอกพี่น้องเขา คลุก เขาทอด เพราะว่าอาหารทุกสูตรที่ทุกคนทำมันไม่ตายตัวอาหารทุกอย่างไม่มีการตายตัว ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอม น้ำมันไก่ร้อนละ แล้วก็ทำเสร็จยำเสร็จ นี่นุชก็ทำให้ดูก่อนสามก้อนแล้วก็ เอาไปใส่น้ำมัน ทอด อันนี้นุชแค่ทำให้ดูก่อนนะพี่น้อง แล้วเราก็ทอด ให้ เหลืองกรอบเพราะว่านุชก็ อาหารทุกอย่างมันมีการตายตัวพี่น้อง แล้วแต่ เราจะชอบแบบไหน ทอดให้เหลือง ปั้นลูกน้อยก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้ นุชแค่ทำให้พี่น้องดูก่อน ทำแบบไหน เริ่มเหลืองละ หม้อก็เก่าแล้วเก่าอีกตั้งแต่อยู่กับแฟนเก่าตั้งแต่แกยังไม่เสียหม้อนี่ เพราะว่ายังใช้งานได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยไม่เอาทิ้ง ได้ที่ละจ้ะพี่น้องอย่าให้มันเหลืองมากเดี๋ยวมันจิ้มใหม่เกินไป เอาไอ้กระดาษเอากระดาษทิชชู่มารองเอซับน้ำมัน นี่ละจ้าพี่น้องไอ้วิธีทำไอ้ข้าวทอดทำแหนมคุกแหนมนุชก็ไป นุชก็ไปซื้อสำเร็จมา พี่น้องพี่น้อง ซื้อแหนมสำเร็จมา แหนมของ เจริญศรีเนี่ย แหนมดอนเมือง กินคู่กับผัก ชะพู นี่แหละก็กินแล้วนะนี่ละจ้าพี่น้อง ลองทำดูเด้อจ้าไม่ยากดอกจ้า จ้าเจอกันคลิปตอน กินยำแหนมเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า